สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะส่องโปรไฟล์ทายาทพันล้านน็อต วิศรุตหล่อและรวยมากส่องประวัติน็อต วิศรุตสามีชมพู่ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นมากๆเลยค่ะสำหรับครอบครัวของหนุ่มน็อต วิศรุตและภรรยาสาวคนสวย ชมพู่อารยา ที่มักจะออกมาเผยโมเมนต์น่ารักน่ารักของลูกๆทั้งสามคน อย่างน้องสายฟ้าพายุ และลูกสาวคนเล็ก น้องแอบิเกล ให้แฟนๆได้เห็นกันอยู่ตลอด และวันนี้เราจะพาทุกคนมาส่องโปรไฟล์ของหนุ่มน็อตกัน โดยน็อตเป็นบุตรคนที่สามของนายวินัยถึงแก่กรรม และนางอุไรวรรณรังสีสิงห์พิพัฒน์มีพี่น้องทั้งหมด สี่ คน คือนภาวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์ ดรรัฐวิไลรังสีสิงห์พิพัฒน์ นายวิศรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์ นายวิเศษรังสีสิงห์พิพัฒน์ ด้านการศึกษา น็อตจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาที่โรงเรียนเซนต์คาเบรียล และเรียนต่อที่ Camberwell Grammar School ประเทศออสเตรเลีย เมื่อต้องเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาตรี หนุ่มน็อตเลือกเรียนวิศวกรรมไฟฟ้าที่ เอ็ม อาร์ ไอ ที University Melbourne ประเทศออสเตรเลีย และจบการศึกษาคว้าใบปริญญา จากนั้นน็อตก็บินกลับมาเมืองไทยเข้าศึกษาต่อระดับปริญญาโท ที่สถาบันบัณฑิตบริหารธุรกิจศศินทร์แห่งจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย หลังจากเรียนจบน็อตก็เข้ามาดูแลกิจการของครอบครัว ทั้งนี้ปัจจุบันน็อต วิศรุตดำรงตำแหน่งกรรมการบริหารบริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทย ซึ่งมีมูลค่ากว่าพันล้านบาท และยังมีบริษัทในเครืออีก ห้า บริษัท ได้แก่ บริษัทเลเซอร์การไฟฟ้าประเทศไทยจำกัด บริษัทเลเซอร์โกลบอลเทรดจำกัด บริษัทเลเซอร์ไวท์เวิร์กจำกัด บริษัทมิราเคเบิลจำกัด บริษัทลีกิจเจริญแสงจำกัด ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคบข่าว ดอทคอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ